เมื่อคืนนะคะโบก็ได้มีทำการ ฉีดน้ำส้มควันไม้ไปแล้วอีกหนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ กรีนโอ๊กนะคะ สองกล่องนี้ก็คือใบใหญ่แล้วนะคะใบใหญ่มากๆเลย แต่ว่าก็ยังเหลือฝั่งนั้นที่ยังไม่โตนะคะกำลังโตนะคะยังไม่โต แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นเลโคลอนนะคะหรือว่าสลัดแดงนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็น กรีนปัตตาเวียนะคะคุณผู้ชม นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวโบจะพามาดู พื้นโรงเรือนนะคะ พื้นโรงเรือนว่าเป็นยังไงแล้วก็จะ รกๆหน่อยนะคะตัวนี้เป็นพลาสติกนะคะที่โบได้ซื้อมานะคะปูตอน ตอนนี้ใช้มาก็จะประมาณสิบเดือนแล้วนะคะสิบเดือนแล้ว ตอนแรกๆก็ ใช้ดีอยู่นะคะคุณผู้ชมแต่พอหลังจากนั้นใช้มานานๆนะหญ้าก็เริ่มขึ้น ขึ้นมานะคะตามที่มันเป็นรอยต่อแบบนั้นนะเป็นรอยต่อแบบแล้วก็เป็น ที่คลุมไม่ถึงนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีส่วนที่โผล่ขึ้นมาอีก อันนี้ก็จะสกปรกหน่อยนะคะฝนตกแล้วมันชะลอกันมาอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เอาทิ้ง ก็เป็นส่วนตรงนี้ที่มันมีเข้ามานะคะ แล้วก็เหมือนตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นรอยขาดนิดนึงนะคะแล้วก็ มันมีหญ้าขึ้นมาโบก็ยังไม่ได้ถอนเลย <coughs> มีหญ้าขึ้นมานะคะ มีพวกหญ้าพวกวัชพืชขึ้นมาเนี่ย พวกนี้ก็ลอยมาแต่ข้างนอกนะคะคุณผู้ชมก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดฝั่งทางนั้นเป็นหญ้าที่สามีปลูกไว้นะปลูกไว้ให้วัวไว้ตัดให้วัว มันก็เลยจะดูรกๆหน่อยนะคะ นี่ ไม่ดูไม่ได้ดูแลพื้นโรงเรือนมานานมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ก็มีวัชพืชขึ้นมาก็ ถอนออกก็ได้ มันขึ้นมาตาม รอยพวกนี้นะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมจะ ตัดสินใจซื้อก็เลยพามาดูแต่ว่าก็ใช้ดีนะคะคุณผู้ชมใช้ดี นะแต่ว่ามันก็พอใช้ไปนานๆมันก็มีหญ้าขึ้นมาก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะเราก็ สามารถที่จะถอนได้นะคะแบบนี้ นี่ ส่วนมากมันก็จะเป็นรอยตรงที่ มันมีแผลนะคะเหมือนเหมือนเหมือนที่ แบบ แบบนี้นะคะมันก็ลอยอยู่ข้างบนนะคะคุณผู้ชม ไม่ได้แบบ ขึ้นมาจากข้างล่าง ในส่วนที่ขึ้นมาจากข้างล่างก็จะเป็นหญ้า <coughs> หญ้าไอ้ แบบนี้ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะขึ้นมาเป็นรอยต่อเหมือนกัน ยังไม่ได้เอาออกนะคะ เวลาถอนออกเนี่ย บางทีก็ อันนี้ขาดไปด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้ลอยขึ้นมานะ มันลอยขึ้นมาจากตรงนี้ ออก นี่หมดแล้ว ตรงนี้นะคะ บอกว่าเผื่อคุณผู้ชมอยากจะซื้อมาใช้งานนะคะ ที่บ้านหญ้าเยอะอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะคะ เวลาเราถอนหญ้ามันก็ถอนง่ายนะคะ คุณผู้ชมถอนง่ายอยู่นะคะ ตอนนั้นโบซื้อมาน่าจะประมาณ ห้าสิบเมตรนะคะ ราคาตอนนั้นอยู่ประมาณ เท่าไหร่นี่แหละโบจำไม่ได้นะคะ สองพัน หรือว่าไม่ถึง สองพัน นี่แหละนะคะ โบได้ทำคลิปไว้อยู่ คงต้องย้อนกลับไปดูว่าโบซื้อมาเท่าไหร่นะคะ ดูข้างล่าง เพราะว่าที่พื้นบ้านโบน่ะเป็นหญ้าที่แบบถอนยากมากๆเลยเนี่ย มันเป็นหญ้าแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เวลาหน้าฝนแล้วมันก็ชื้นแฉะมากๆ โบก็เลยได้ ทำการปูตัวนี้ไว้นะคะ ก็เกือบสิบเดือนนะคะ โอเค วันนี้ก็พามาดูภายใต้โรงเรือนนะคะ ว่าโบใช้เป็นอะไรใช้มานานเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชม ก็เผื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะ เอาไปลองใช้นะคะ เผื่อว่าใครที่บ้านแบบ หญ้าเยอะๆนะคะ หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะ ทำยังไงนะคะ จะไม่ให้หญ้าขึ้นก็ลองซื้อแบบ อ่า พลาสติกนี่แหละ คลุมหญ้านะคะ ผ้าคลุมหญ้านะคะ ผ้าคลุมดินแบบนี้มาใช้งานก็ได้นะคะ คุณผู้ชม ก็ใช้ได้นานนะคะ กว่าหญ้าจะขึ้น ถ้า ถึงแม้ว่าหญ้าขึ้นมันก็ทำความสะอาดได้ง่าย มันถอนออกได้ง่ายๆนะคะ คุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็มามาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ